สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาออกแบบโมเดล โคมไฟกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไป ตั้งค่าหน่วยวัดก่อน คลิกที่เมนู Windows เลือก Model Info ค่ะ Unit นะคะ เลือกเป็นเซนติเมตรนะคะ ซี เอ็ม ค่ะ จุดทศนิยม สอง ตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ซี เอ็ม นะคะ กดกากบาทออกไป ปิดซูซานไปนะคะ ซ่อนไว้ค่ะ ปรับมุมมอง ปรับมุมมองใช้ Orbit ปรับมุมมองให้หันหน้ามาหาเรานะคะ ทำไมครูล็อกมุมมองไม่ได้ เนี่ยมันชอบเคลื่อนที่อยู่เรื่อยอะ เครื่องมือแรกก็คือเราจะใช้ สี่เหลี่ยมนะคะ วาดจากจุด Origin นะคะ ให้ขนานกับแกนสี เขียวนะคะ สาม ห้า เซนติเมตรนะคะ กด Enter ค่ะ จะได้เล็กๆอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวครู ใช้เครื่องมือ แพนดึงเข้ามาใกล้ๆเราหน่อยนะคะ โอเค จากนั้นใช้เทปนะคะ เครื่องมือเทปวัดจากจุด มิดพอยต์นะคะ ใช้เครื่องมือเทปวัดจากจุด mid point ลงมา เอาสัก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง อันนี้ไปโผล่ด้านหลัง คอนโทรล แซด ค่ะ เอาใหม่ หนึ่งจุดสอง Enter ค่ะ จากจุด mid point อีกครั้งหนึ่งค่ะ สองจุดสี่ Enter ค่ะ จากนั้นใช้เครื่องมือลายนะคะ ลายคือรูปดินสอนะคะ วาด ทับตามเส้นที่เราสร้างเส้น เสมือนไว้นะคะ วัดแนวตั้งขนานกับแกนสีน้ำเงินนะคะ จากจุด mid point ลากลงมาข้างล่างค่ะ จากนั้นใช้เครื่องมือยางลบนะคะ ลบเส้นเสมือนหรือเส้นประออกไป ใช้เครื่องมือ two point arc นะคะ ในการวาดเส้นโค้งนะคะ ลากขึ้นมา ลากจากจุดด้านล่างขึ้นมาให้มันอยู่ตรง จุด mid point ของด้านบนนะคะ ปรับความโค้งค่ะ ปรับความโค้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เครื่องมือ eraser นะคะ ยางลบลบเส้นด้านในที่ไม่ต้องการออกไปนะคะ ใช้เครื่องมือ offset นะคะ วาดเส้น อ้างอิง เส้นเสมอ ไม่ใช่เส้นเสมอ เส้นอ้างอิงจากเส้นที่เรามีอยู่นะคะ เครื่องมือ offset นะคะ เอา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วใช้ยางลบ ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ ลบให้ครบทุกเส้นนะคะ รวมทั้งเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ ซูมใช้การซูมโดยการหมุนเมาส์นะคะ หมุนลูกกิ้งไม่ใช่หมุนเมาส์ ซูมนะคะ แล้วใช้เครื่องมือลายนะคะ เส้นตรง สร้างจุดตัดบริเวณนี้นะคะ ด้านล่างด้วยนะคะ ใช้แพนเลื่อนขึ้นมา ใช้ ลาย สร้างจุดตัดตรงนี้เช่นเดียวกัน จากนั้นใช้เครื่องมือยางลบลบค่ะ ลบ ลบ เราจะคงไว้แค่นี้นะคะ อันนี้คือโครงร่างของ อ่า โครงร่างของโคมไฟนะคะ จากนั้นเราใช้เครื่องมือวงกลมนะคะ Circle นะคะ วาด วงกลมด้านล่าง ปรับมุมมองให้มองเหมือนมองจากด้านบน โดยใช้ฐานของโครงร่าง เส้นโค้งตรงนี้โครงร่างของโคมไฟนะคะ ครูมองเห็นแล้วว่าลืมลบอะไรไปเส้นหนึ่ง เดี๋ยวซูมให้ดู นักเรียนเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ นี่ ลบไม่หมดนะคะ ต้องลบออกให้หมดใช้ ยังลบลบมันบางทีมันทับอยู่กับเส้นแกนเราก็มองไม่เห็น เรียบร้อยแล้ว ปรับมุมมองให้เหมือนมองจากข้างบนใช้วงกลมนะคะ อันนี้สีเขียวไม่ได้ ต้องให้ขนานกับแกนสีน้ำเงิน อ่าสีน้ำเงินแล้วนะคะ ลากออกมาประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองห้า สีอะไรเนาะนี่ ครูหมุนดูก่อน โอเค ถูกต้อง จากนั้น ใช้เครื่องมือ select คลิกบริเวณวงกลมหนึ่งครั้ง ใช้เครื่องมือ select คลิกบริเวณวงกลมหนึ่งครั้ง แล้วใช้เครื่องมือ follow me ในการ ทำโครงร่างของโคมไฟตรงนี้ให้เป็นกลมเหมือนหลอดไฟ ให้เป็นหลอดไฟ ทำโครงร่างของหลอดไฟที่เราวาดไว้ให้ให้เป็นทรงกลมเหมือนหลอดไฟ โดยการใช้เครื่องมือ select คลิกที่ฐานวงกลมหนึ่งครั้ง ที่วงกลมหนึ่งครั้ง เป็นการมาบอกให้รู้ว่าเราต้องการให้โครงร่างตัวนี้มันยึดพื้นผิวที่เรากำหนดไว้ก็คือทำให้มันเป็นทรงกลม คลิกที่ วงกลมที่เราวาดไว้แล้วใช้เครื่องมือ follow me มาชี้ที่โครงร่างของหลอดไฟคลิกค่ะ เราก็จะได้หลอดไฟที่เป็นทรงกลมนะคะ เลื่อนลงมา จากนั้น ลบฐานด้านล่างที่เป็นวงกลมทิ้งไปก่อน ใช้เครื่องมือ select double click ค่ะ ลบไปเลย ทีนี้เราจะมาปิดช่องนี้นะคะ ช่องที่เป็นรูอยู่ด้านบนของ โคมไฟนะคะ เราจะมาปิดรูด้านบนของโคมไฟ เครื่องมือที่จะใช้ปิด บริเวณนี้ที่เป็นรูอยู่เนี่ยอ่าเดี๋ยวครูซูมให้ดูว่ามันเป็นรูจริงไหมอ่าอันนี้คือเป็นรูนะคะ เป็นช่อง ใช้เครื่องมือลายค่ะ line tool นะคะ หรือดินสอลากจากจุดหนึ่งมายังอีกจุดหนึ่งปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้เครื่องมือยางลบค่ะ ในการลบเส้นด้านในออกนะคะ ลบเส้นด้านในออกให้หมด เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาทำฐานของโคมไฟที่อยู่ในส่วนบนนะคะ โดยการใช้เครื่องมือ offset นะคะ คลิก ลากออกมา ปกติจะลากเข้าด้านใน อันนี้ให้ลากออกมาด้านนอกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า enter ค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า enter แล้วใช้เครื่องมือพุทพูยกขึ้นมา ยกขอบด้านนอกก่อนยกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหก ไหม ศูนย์จุดหก enter สั้นไปเอาใหม่ เอา ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ใช้คลิกไปด้าน คลิกด้านนอกก่อน ศูนย์จุดเจ็ด enter ค่ะ ด้านในยกขึ้นมา ให้มันเสมอกันก็ถ้าถ้านักเรียนถนัดกับการใช้ตัวเลขนักเรียนก็พิมพ์ ศูนย์จุดเจ็ด มันก็จะมาเท่ากับ ตัวที่เรายกขึ้นมาครั้งแรกขอบด้านนอก หรือไม่เช่นนั้นก็ใช้พุทพูยกขึ้นมาแล้วก็ดึงเส้นมาใส่กับเส้นด้านนอกมันก็จะเท่ากัน เราก็จะได้ส่วนของหลอดไฟเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนักเรียน triple click ค่ะ เป็นการเลือกทั้งหมด triple click แล้วก็ make group ค่ะ รวมกลุ่มมันไว้ make group เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเราได้ส่วนของหลอดไฟแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของโคมไฟด้านนอกนะคะ เราจะใช้เครื่องมือวงกลม เอาลากห่างๆกันหน่อย ขนาด สิบสาม เอ้ย สิบหก เซนติเมตร เอาสัก สิบห้าก็ได้ อ่ะ สิบห้า เซนติเมตร Enter ใหญ่โพด เดี๋ยวครูเลื่อนด้าน อันนี้ดอกด้านข้างก่อน ใช้วงกลม สิบ เซนติเมตร อ่ะ โอเค ใช้ สิบ เซนติเมตรนะคะนักเรียน อ่า ถ้า สิบหก ใหญ่เกินไป จากนั้นสร้างเส้นขนานบนพื้นผิววงกลม โดยใช้เครื่องมือ offset ค่ะ สร้างเส้นขนานบนพื้นผิววงกลม โดยใช้เครื่องมือ offset นะคะ ขนาด ศูนย์จุดห้า ค่ะ ศูนย์จุดห้า enter ค่ะ ศูนย์จุดห้า enter แล้วใช้เครื่องมือ select นะคะ คลิกผิวด้านใน แล้วก็ลบออกโดยการกดปุ่ม delete ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใช้เครื่องมือพุทพูดึงพื้นผิวขึ้นมา ยกพื้นผิวขึ้นมา พุทพูดึงพื้นผิวขึ้นมาประมาณ อ่า เท่าไหร่ดี ประมาณ แปดจุดศูนย์ เอาประมาณ สิบ แล้วกัน สิบจุดศูนย์ enter ค่ะ สิบจุดศูนย์ enter นะคะ เดี๋ยวครูขอเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย เมื่อกี้ สิบ ขอยกขึ้นมาอีกนิดนึง ขึ้นมาอีก หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ โอเค ให้สูงขึ้นมานิดนึง เรียบร้อยแล้วใช้เครื่องมือ select นะคะ เราจะทำขอบของด้านบนของโคมไฟตัวนี้ ให้มันเล็กลงกว่าด้านล่าง เราใช้เครื่องมือ select ลากเมาส์คลุม ตัว ฐานอขอบขอบด้านบนของโคมไฟเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วใช้เครื่องมือ สเกลในการย่อ คลิกที่สเกลค่ะ คลิกที่สเกล เราจะย่อฐานด้านบน ส่วนด้านบนของโคมไฟให้มันเล็กลง เรากดปุ่ม Shift ค้าง เอ้ย ปุ่ม Control ค้างไว้ค่ะ เอาเมาส์มาชี้ตรงมุม กดปุ่ม Control ค้างไว้ และย่อเข้าแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาคลิกที่เครื่องมือ Select ค่ะ จากนั้นใช้เครื่องมือ เอาขออนุญาตคลิก ปรับมุมมองนิดนึง ใช้เครื่องมือ Offset นะคะ Offset ดึงพื้นผิวเข้าด้านใน ประมาณ ศูนย์ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า Enter ค่ะ พื้นผิวด้านใน ศูนย์จุดเก้า Enter แล้วยกขึ้นมาใช้พุทพูยกขึ้นมานิดนึง เอาประมาณ ศูนย์จุดสาม enter ค่ะ ศูนย์จุดสาม enter แล้วก็มาดึงขอบด้านนี้ให้มันเสมอ อ่า เสมอด้านใน อ่า เดี๋ยวครูปรับให้ดูว่า อ่า ด้านในจะสูงกว่า ด้านในจะสูงกว่า เรามาดึงขอบด้านนอกให้มันเสมอกันนะคะ โดยการคลิกแล้วก็ เอาไปเทียบเคียง คลิกใช้พุทพูคลิกยกขึ้นมาแล้วก็ดึงไปใส่ จุดด้านใน เรามาดูซิว่ามันจะเท่ากันไหม ใช้ orbit หมุนดู เท่ากันแล้วค่ะ เสมอกันแล้ว เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราใช้เครื่องมือลายนะคะ วาด เส้นด้านใน mid point นะคะ mid point จุดนี้ ให้ขนานให้ตัดกันจุดนะตรงอันนี้พอดีนะคะ mid point ค่ะ เราจะสร้างฐาน จับโคมไฟเพื่อกำหนดจุดวางตำแหน่งหลอดไฟนะคะ ตรงนี้ จากนั้นใช้เครื่องมือ move นะคะ ย้ายหลอดไฟมานะคะ คืออันนี้คือเครื่องมือ move อ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตซูม move ใช้อ่ะหมุนนิดนึงก่อน เราจะย้ายหลอดไฟเข้า ก่อนที่จะย้ายคือหลอดไฟมีขนาดเล็กเกินไป ครูอยากได้หลอดไฟที่ใหญ่กว่านี้นิดนึง อ่า คลิกที่หลอดไฟค่ะ ใช้สเกลนะคะ ดึงขยายออกค่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตหมุนดูก่อน ทำไมหลอดไฟครูเป็นอย่างนี้ Ctrl Z ทำไมมันถึงได้สองอันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาย้ายตัวโคมไฟตรงนี้ไปใส่ตัวหลอดไฟไปใส่ในโคมไฟนะคะ ปรับมุมมอง ใช้เครื่องมือ move นะคะ มาไว้ด้านนอกก่อน แยกออกมาครูก็ไม่รู้ว่าครูไปทำผิดพลาดขั้นตอนไหน ทำไมมีหลอดไฟสองอัน งงเหมือนกัน ครูขออนุญาตขยายก่อนทีนี้ขยายได้แล้ว ดึงแยกออกมาแล้ว ขยายหลอดไฟนิดนึงให้มันหลอดใหญ่กว่าเดิม ทีนี้ทำการย้ายเข้ามาได้แล้ว ปรับมุมมองนิดนึง ย้ายหลอดไฟเข้ามาข้างใน ก็ คือจะยากนิดนึงเพราะครูก็ไม่ชำนาญการเท่าไหร่ ดูจากด้านบน ย้ายให้มันตรง นั่นไง โผล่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  ครูก็ยิ่งเก่งๆอยู่ด้วยเอาจากด้านล่างแล้วกัน มันตรงไหมไม่ตรง เออ อืมคลิกผิดอัน Z Control Z Z มันตรงไหมเนี่ย อันนี้น่าจะตรงแล้ว ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราใช้ ในเราจะทำด้ามจับนะคะ เราจะทำด้ามจับด้านบน ครูว่าครูวาดเอียง ใช้เครื่องมือเทปนะคะ ลาก เอาสัก ศูนย์จุด สอง ลากฝั่งนี้ออกมา ศูนย์จุดสอง ฝั่งนี้ลากออกมา ศูนย์จุดสอง ฝั่งนู้นลากออกไป ศูนย์จุดสอง แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ลายนะคะ วาดเส้น วาดให้ครบ ทุกด้านนะคะ ที่เราทำเส้นเสมือนไว้นะคะ เอาไม่ใช่สิตรงนี้ ถึง Z ก่อนนะคะ มันมองไม่เห็น จุดนู้น มาที่ริมด้านนี้ค่ะ intersection ด้านนี้ไปที่ intersection ด้านนู้นค่ะ เรียบร้อยแล้ว ให้ลบเส้นที่เราเส้นสมมุติที่เราทำไว้ออกก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ลบพื้นผิวในส่วนที่ไม่ต้องการนะคะ คือตัวนี้นะคะ คลิกเมาส์กดปุ่ม delete ค่ะ คลิกเมาส์กดปุ่ม delete กดปุ่ม delete นะคะ อ่า ทีนี้ปรับมุมมองดูด้านล่างนะคะ ปรับมุมมอง จากด้านล่าง มองจากด้านล่างนะคะ อ่า เราจะดึง ไหนล่ะ เราจะดึงเส้นตรงนี้ให้มันมาเท่ากับอขอบด้านนอกนะคะ ใช้พุทพูนะคะ ดึงลงมาแล้วก็ ลากไปใส่จุดนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เออหาไม่เจอ พุทพูนะคะ ดึงไปใส่เทียบเทียบเคียงนะคะ หมุนอีกด้านนี้ เออสุดแล้วไม่ตรง หลอดไฟอยู่ไม่ตรง ทำการย้ายหลอดไฟของเราอีกนะคะ จากนั้นใช้ ด้านบนไม่ปิดนะคะ ด้านบนเป็นรูอยู่ ไหนคุณดูสิ ใช้เส้นตรงปิดรูนะคะ ตรงไหนที่เป็นรูใช้เส้นตรงปิด นะ ตรงนี้เป็นรูไหม ใช้เส้นตรงลากจากจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่งปิดค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใช้ยางลบนะคะ ลบเส้นออก เส้นตรงกลางเราก็ลบออกด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาทำก้านจับก้านของโคมไฟนะคะ ใช้ครูจะใช้ offset ในการสร้างเส้นเทียบเคียงนะคะ เอาประมาณ ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้พุทพูยกขึ้นนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ แล้วก็ใช้ offset สร้างเส้นเทียบเคียงอีกนะคะ ตรงนี้ในส่วนของด้ามจับนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า เอ้ย หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดห้าห้า Enter ค่ะ ใช้พุทพูยกก้านจับขึ้นมาประมาณ สิบจุดศูนย์ โอเค เรียบร้อยแล้ว โคมไฟอันนี้ที่มันเหลืออยู่ครูขออนุญาตลบออกแล้วกัน ไม่รู้มัน ผิดพลาดตรงไหน อ่า อันนี้ก็เราก็จะได้โคมไฟแล้ว จากนั้นเราก็จะมาทำการใส่สีนะคะ โดยการคลิกที่ อ่า เอาด้านนอกก่อน เอาตัวนี้ก่อน เลือกสีนะคะ Color เอาเป็นสียังไงดี สีฟ้าฟ้า ตัวหลอดไฟใช้สีครูจะใช้สีเหลืองเหลือง เหลืองอยู่ไหน เหลืองอ่อนๆนิดนึง โอเค อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือการทำโคมโมเดลโคมไฟอย่างง่ายนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนคลิปการสอนของครูแล้วก็ออกไปทำแบบทดสอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ